ขโมยตังค์แม่เหรอ
ไม่มีตังค์
อ้าวเวนไม่มีตังค์ทำไมเหรอโดนตำรวจจับเหรอ
เราจะไปนอนกันที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์โอซาก้า
โหใหญ่มากเลย
ห้องใหญ่แล้วห้องหัวมุมวิวสวยมาก
นี่คือโรงแรมในญี่ปุ่นนะ
โห
วิวสวยสุดๆ
นี่เฌอแตมเขาซื้อตัวนี้เป็นที่ระลึกนะคะ ตัวนี้เป็นไง
เป็นมาปี้ค่ะ มีอยู่แค่ที่ญี่ปุ่น
เป็นเซซามิสตรีทที่มีที่ญี่ปุ่นที่เดียวเท่านั้น แล้วเขาแต่งตัวไงคะ
เขาแต่งตัวมาเที่ยว Universal เห็นไหม
เขาใส่หมวกเอลโม ใส่เสื้อลายคุกกี้มอนสเตอร์กับเอลโม
เออ
สะพายกระเป๋าคาดอกเป็นบิ๊กเบิร์ดถือ Slurpee เพราะมันเป็นหน้าร้อนจะกินเย็นๆ
อ๋อ
ก็ใส่กำไล
นี่ขนาดขนกระเป๋ากันกำลังจะย้ายโรงแรมนะ เนี่ยเพิ่งจะเดินไปซื้อที่ช็อปมาเมื่อกี้ โหนึกว่าจะไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
ก็ช็อปอยู่หน้าโรงแรมอ่ะ แล้วจริงๆอ่ะเฌอแตมเขาดูตั้งแต่วันแรกที่มาถึงแล้ว แต่เขาลืม พอลงมาจะกลับก็นึกขึ้นมาได้
อ๋อ
เราก็มี
บ้านนี้ก็ซื้อ พอเจอแตมซื้อบ้านนี้ก็เลยได้โอกาสไปซื้อมาอีกด้วยเลย
บ้านนั้น
ไม่ใช่ เราซื้อก่อน เราซื้อก่อนเหมือนกัน
อ่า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 ยอมยอมซื้อก่อน
เราไม่ เราเราเราไม่ได้เห็น
อ่า ไปวันนี้เราจะออกจาก Universal แล้วนะ แล้วเราก็จะเดินทางไปที่
เราจะไปนอนกันที่นัมบะค่ะ
อ่า
นัมบะก็คืออยู่ติดกับชินชัยบาชิโดทงบุรีคือเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งสนุกสนานเลย เราจะไปนอนกันที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์โอซาก้าเป็นโรงแรมหรูสัญชาติไทยนะคะ
โหแค่ฟังก็อยากจะไปถึง่ไวๆแล้วเพราะคิดถึงบ้าน
ที่ ใช เรา อยู่ในทำเลที่ดีมากเออจริงเขาว่ามีความเป็นไทยในนั้นด้วย เราไปดูกัน
เออ ทำอะไรครับเนี่ย
เช็คว่ามีเงินเท่าไหร่
ในบัตรรถไฟ
ใช่ อ่าขอเช็คเงิน พันสี่
ประชาชนแห่แหนมาเที่ยว Universal เยอะแยะไปหมดเลย เป็นไง พอเดินทางไหม
เพียบค่ะ
โอเค
<laughs> ได้ไป
ทำไมเหรอ โดนตำรวจจับเหรอ
ใช่ เขาจะไม่ให้ไปเขาจะอยู่
ทำไม
Universal
เย้
เกิดปัญหาอะไรขึ้นน่ะ
บัตรมัน error อ่ะเขาให้มาตรงนี้
อืม อ่า
again ไป
อ่า ต้องไปแตะใหม่
ช้า
เรียบร้อย เงินไม่พอเหรอ
มัน error
เออเรื่องอะไร
เงินน่ะมีเป็นพันเลย ไม่รู้เขาไม่บอกเขาแค่ไปกดตืดๆแล้วบอกให้มาเข้าใหม่
อ่ะ โอเค
ไป
ไป นึกว่าจะต้องอยู่ Universal ซะแล้ว
เฌอแตมดีใจอ่ะ
เป็นความฝันที่เป็นจริง
<laughs> เราเดินทางกันนะคะ ขึ้น เจ อาร์ ยามาซากิไลน์นะ ขึ้นที่สถานีนี้ไปลงที่นิชิกุโจ เปลี่ยนหนึ่งทีนะคะ มาที่นิชิกุโจ station นั่งโอซาก้า Loop Line มาลงที่ชินอิมามิยะ station แล้วก็เปลี่ยนอีกหนึ่งขบวนไปลงนัมบะ station
เช็คสภาพเด็กดีกว่า เป็นไงครับตอนนี้
โอเค
พลังเหลือเท่าไหร่
สิบ
นอนมาทั้งคืนแล้วยังชาร์จแบตได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปหมดใน Universal ไหนคนนี้พลังเหลือเท่าไหร่ ชาร์จแบตมาเต็มยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่
เก้าสิบห้า
โอเค นี่ลดไปห้าเปอร์เซ็นต์ขโมยตังค์แม่เหรอ ขโมยไปทำอะไร
ไปซื้อของฝากไง
ขโมยตังค์บอกแม่ยัง
บอก
บอกไปแล้วนะ
แต่ฉันจะแต่ฉันจะให้กระชับปองอ่ะ
อ๋อ จะกดกาชาปองไปฝากเพื่อน ถ้า
ห้าอัน
ห้าร้อยเยน ก็ร้อยเยนห้าอันป่ะห้าลองเหรียญร้อย
หนึ่งสอง ไม่อยากได้แล้ว
ไม่อยากได้เอาคืน
อ่ะอันนี้ของไทยหรือเปล่าพ่อ
ไม่ใช่
อ้าว
นึกว่าอะไร นึกว่าหมีเนยเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะพ่อเป็นเป็น medicine เหรอ
เออสงสัยเนี่ยแก้ปวดหัว อุ้ยอย่างนี้เธอจำชอบนี่
จริงด้วย น่ารักเนี่ยฉันชอบกระชับปองมากค่ะเพราะมันน่ารัก
อืม มาแล้วของเฌอแตมนะครับ
โอ้ <gasps> ซินนามอน
ชินเนมอนก็ตัวนี้สิใช่ไหมชินเนมอน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
ทำไม <laughs> ไม่เหมือนเหรอ ไม่เหมือนเหรอ เป็นพวงกุญแจ
อ๋ออันนี้เป็นขนมอันจริง
อ๋อ มันมาจากขนม ทิ้งตรงนี้อ่ะกดอีกอันนึง <laughs> ปรากฏว่ากดให้ตัวเองสองอันไม่มีของไออุ่น
เชมอยากได้ทุกอันแต่ถ้าเชมอยากได้ที่สุดก็ตัวนี้
พ่ออยากได้สีฟ้า
มันมีตังค์
อ้าวเวนไม่มีตังค์
อ๋อนี่มี อันใหญ่
แล้วก็ใช่เอสี
อ๋อดีจัง
สีชมพูเหรอ
เหลืองเหลืองก็น่ารักเหลืองเป็นกล้วยฉันก็ชอบกินกล้วย อืมโห
จริงเหรอ มีกินจริงเหรออุ้ย
กลิ่นกลิ่นกลิ่นเหมือนดิสนีย์
เหรอ
ตรงตรงนั้นของโดนัลด์ดักอะ
อืม
ดมสิ
ดูดูสิ อืม จริงด้วย
อ๋อ
ดูสิ ตัวใหญ่น่ารักจะตายแบบนี้ อ๋อ เนี่ยมันมีรูแล้วก็มีเม็ดอยู่ข้างใน มันเหมือนกับที่ปรับอากาศทำให้กลิ่นหอมวางไว้ตรงนั้นตรงนี้
อืม
เออ อย่างเงี้ยมีประโยชน์น่ากด
ตอนนี้เรามาถึงสถานีดัมบะ station นะคะ จากตรงนี้ก็เดินต่อไปประมาณ ห้าหก นาทีก็ถึงโรงแรมแล้ว เท่าที่แม่หาข้อมูลมาก็คือออกจากสถานีเดินผ่านนัมบะพาร์คไปทางเดียวกับนัมบะพาร์คอะค่ะ นิดนึงก็ถึงโรงแรม ออกมาเราเจอแผนที่นะคะ ออกทางนี้เขาจะบอกว่าทางไปนัมบะซิตี้กับนัมบะพาร์ค นัมบะซิตี้ไปทางนี้ เราอยู่ตรงนี้ นัมบะพาร์คไปทางนี้ อ่ะเรามาทางนี้ ไป
เดินมาแป๊บเดียวเราก็เห็นเลยเซนทาราแกรนด์
โรงแรมเรา ตึกสูงหรูหราโออายตรงนั้น เซ็นทาราแกรนด์โอซาก้า
เราไปมาลดีฟเราก็พักเซนทารานะ
ใช่
มาญี่ปุ่นก็เจอเซนทาราอีกเหมือนบ้านเรา
บ้านหลัง
โอ้โห แล้วแถวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของกิน หรือของช็อปเต็มไปหมด มันอยู่ติดกับห้างใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
ทางเดินก็คือถนนช้อปปิ้งเลยค่ะ
ช็อปกันไม่หวาดไม่ไหวอะ่ะ เดินมาก็สังเกตป้ายเรื่อยๆก็มีป้ายบอกนะเซนทาราแกรนด์ นี่ไงอันนี้ใช่ไหม ถึงแล้วเซนทารา
เดินนิดเดียวมาง่ายๆด้วยเดินสบายๆด้วยค่ะ
ไทยโซเชียลฮับ เห็นรถตุ๊กๆ นี่ก็แสดงว่าถึงบ้านเราแล้ว ประเทศไทย
ตอนนี้เรามีบ้านอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อย
เออเฌอแตมเข้ามาในโรงแรมเฌอแตมยิ้มเลยอ่ะ ชอบใจ เดี๋ยวแม่ปูเป้จะฝากกระเป๋าไว้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวกันต่อ เพราะว่าเราเข้าห้องได้ตอนบ่ายสาม เราอยู่ในนัมบะพาร์คนะตอนนี้ นั่นก็โซนกาชาปองตู้กด
โอ้
ตู้สติกเกอร์
นี่ ตู้สติกเกอร์เนี่ยมีร้านอาหารแล้ว
เออมา นี่เรากำลังจะมาหาของกินก่อนที่จะเข้าห้องกัน มาถ่ายรูปสติกเกอร์กันดีกว่า สามคนครอบครัว เขาถ่ายรูปสติกเกอร์กันสวยๆ เฮ้ย เขาหน้าตาดีอย่างนี้จริงๆ หรือว่าตู้สติกเกอร์ทำให้เขาสวยเนี่ย ดูตาสิ วิ้งเชีย เข้าไปถ่ายเราอาจจะหน้าตาดีแบบนี้ก็ได้นะ เรียกว่าจำตัวเองกันไม่ได้
<laughs> ออกมาถ่ายใครนึกไม่ออก
<laughs> มาญี่ปุ่นไม่ต้องกลัวนะครับ มีเรื่องให้เสียเงินเพียบ ตรงนี้ก็ดงกาชาปอง
มันเยอะเกินอ่ะพ่อ
ตู้เยอะเกินเลือกไม่ถูก
ตู้เยอะเป็นปกติ
เข้าร้านอาหารสไตล์เอามาทอดเองอ่ะ
รูปแบบใหม่เลยยังไม่เคยกิน ปกติเรามีแต่แบบย่างเอง ต้มเอง นี่ทอดเองนะคะ เรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีแป้งมาผสมด้วย คลุกแป้งก่อนแล้วก็คลุกขนมปังแล้วก็ทอด
เป็นร้านอาหารแบบบุฟเฟ่นะ
แค่ไปดูของกินละ
เอาไปดูไปดู
เหมือนกับว่าเราไปหยิบมานะแล้วก็มาทำ
แล้วมาทอด
มีเวลากินเจ็ดสิบนาทีเฌอแตมรีบเลือก รีบไปกิน อ๋อเฌอแตมบอกว่าเราต้องชุบอันนี้นะ สองอัน ของให้หยิบก็เยอะเลย แล้วแต่จะเลือก ผัก ผักกับพริกเฌอแตมไม่เอาอยู่แล้ว เฌอแตมมาทางด้านนี้นะครับ เหมือนลูกชิ้นเนาะ ไส้กรอก
สองอัน เอาไปสามอันก่อน
เออ
ให้ทุกคน
นี่น่าจะเป็นหมูหรือเนื้อไม่รู้
อย่าเพิ่งพ่อใส่อีกอันนึง
อันนี้บีฟ อ่า โอเค อ่ะ
เอากุ้งดีกว่า
อืม มีกล่องให้หยิบเพียบเลยนะครับ นี่อะไร ข้าว เหมือนน้ำแกงกะหรี่เลย เหมือนซุป ตรงนี้มีผัดหมี่ ผัดหมี่ เดี๋ยวเฌอแตมจะทอดไส้กรอกนะครับนี่ นี่ทอดออกมาแล้วเหลืองแบบนี้ ลงไปเลย ตูม น้ำมันนี่ก็ร้อนๆเลย เออ สนุกเนาะ
ต้องต้องทำกี่นาทีเหรอคะ
เห็ดชีสอะไรเนี่ย หนึ่งนาที ถ้าเป็นพวกเนื้อเนี่ยก็ สองถึงสาม นาที ถ้าเป็นพวกโปเตโต้หรือมันเนี่ยก็ สาม นาทีขึ้นไป
เขาบอกว่าไม่ต้องปรับไฟด้วยนะ ปรับไฟอัตโนมัติอยู่แล้ว
อ่า แล้วเขาก็มีซอสให้เราจิ้มหลายอย่างมากเลยนะ พ่อจะลองสักอย่างนะ อันนี้กุ้ง อันนี้กุ้งของพ่อ
น่ารักดีอ่ะ ชอบอ่ะ สนุกอ่ะ
สนุกนะ
เออ
อืม อร่อยเลย
ลองสิ
นี่เขาทิ้งไม้ตรงนี้ เอ้า แม่ปรุงเสีย เอ้าบอสกินนี่ก่อนไม่ได้กินนั่นเลย มามั่วกันไปหมดแล้ว
พ่อ
ช่วยด้วยทำยังไงอ่ะ
ดูสิทอดกันเดือดปุดๆแล้วก็เอาขึ้นมาสีทองเหลืองอร่ามสวยงาม
เหมือนร้านขายลูกชิ้นทอดเลยอ่ะสนุกสนุก
เหมือนเปิดร้านขายเองอ่ะ
เออ
กินเลยนะ
งำไง ร้อน
ร้อนหรืออร่อย
โอ้โห
ร้อน
โอ้โห
แต่กุ้งอ่ะแม่ว่าชุบสองทีอ่ะดูดีเลยแหละ
แต่อร่อยนะ
ได้อะไรมาครับเนี่ย
ร่มไงคะ
มาซื้อร่มที่ญี่ปุ่นมันดียังไงเหรอครับอันนี้
นี่ไงซันชิลได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม
อืม
ยู พี เอฟ ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันคืออะไร ยู พี เอฟ
ไม่รู้ แต่มันก็ดี
<laughs>
มันดีตรงไหนมันต่างจากร่มธรรมดายังไง
มันเป็นเมลอนโซดาค่ะ เนี่ยฉันชอบเมลอนโซดา
เนี่ย แพ็กเกจมันสีมันเป็นเมลอนโซดาเฌอแตมชอบ
นี่ได้ อันนี้อันนี้นี่ค่ะคอนเซปต์ของร่มอันนี้ คือน้ำเมลอนโซดา น้ำไอติมมันนี้เป็นไอติมวานิลานี่คือน้ำเมลอน
มีเชอร์รี่
มีเชอร์รี่คือเฌอแตมเขาชอบน้ำเมลอนโซดาอยู่แล้วแล้วเขาก็หาข้อมูลมาว่ามันดังมันเด็ดที่เนี่ยต้องซื้อ
ไอฉันรู้ละ มันเป็น อะไร protection protection อะ ยู พี อะไรสักอย่างแหละมันเป็น protection อะไรอีกก็ไม่รู้
<laughs>
กันดำแล้วก็มันก็บอกว่ามันทำให้ไม่ร้อนดีเนาะ
ก็มาซื้อร่มที่ญี่ปุ่นก็ดีเพราะร่มที่ญี่ปุ่นดี
อ่ะร่มร่มญี่ปุ่นดี
ชั้นสามสิบเอ็ดเลยอะครับ
สามสิบเอ็ดค่ะ
มีสามสิบสามชั้น
สามสิบสองกับสามสิบสามเป็นอะไรเป็นคลับน่าจะเป็นห้องพักที่ชั้นสูงสุดแล้วแหละเป็นคีย์การ์ดนะติดก็ไปห้องนั้นเลยล็อกฟลอร์ใครได้คีย์การ์ดห้องไหนก็กดได้เฉพาะห้องนั้น
ช็อปกันชิลๆแล้วก็กลับมาห้องนอนพักสักนิดนึงแล้วค่อยออกไปต่ออ่ะหลงอีกแล้ว
ฝั่งนู้น
<laughs> หลงทุกที
ห้องอะไรนะ
สามหนึ่งหนึ่งสาม
ทือทือ
ว้า ว
มีเตียงสองชั้นด้วย
ห้องเป็น type family ไง
โอ้โหเป็นไง
นี่ไง
ยักษ์จังใหญ่
โหใหญ่มากเลยนี่คือโรงแรมในญี่ปุ่นนะ
โอ้ ห้องใหญ่ ห้องใหญ่แล้วห้องหัวมุมวิวสวยมากมาต้องมาพักกันที่นี่
วิวสวยมาก
โอ้ย
โห
วิวสวยสุดๆ
โอ้ my god
เห็นโตเกียวทาวเวอร์ด้วย
ฮะ
<laughs> เราอยู่โอซาก้าเราเห็นโตเกียวทาวเวอร์
ใช่
โอ้โหหรูหรา
โอ้ยนี่มี welcome Dear คุณชัยสิทธิ์
โลค
and family
อ้าว
Welcome to Centara Grand Hotel Osaka
ไม่เหมือนของ
น่ารักเนาะขนาดเชอรี่ยังน่ารักเลยอะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนเตียงใหญ่น่านอนนะคะส่วนนี้เป็นที่เก็บเสื้อผ้าทั้งหลาย
อืม
มี daybed ให้เรานอนดูวิวสวยๆ แล้วก็มีโทรทัศน์อยู่ตรงนี้ตรงนี้มีมินิบาร์นี่อุปกรณ์นะคะชากาแฟ มีน้ำให้สี่ขวด
ตู้เย็น
ว้าว
มีอ่างด้วย
มีอ่างด้วย อุ้ยตู้เสื้อผ้าเด็ก
โอ้ยในที่สุดในที่สุด
ในที่สุดในที่สุดคืออะไร
ไฟกำลังมา
ไหน
ไปแล้วอ่ะ
มีรถไฟกำลังมา
นี่ไง
อู้รถไฟ เห็นทางรถไฟ ไม่ต้องไปไหนแล้วแหละ
ดูวิว สวยๆเลย
นั่งดูวิวอยู่บนห้องนี่แหละ สบายๆ เหลืองๆนะดองกี้ที่เขาชอบไปเดินกันนะตรงโกริโกะ
อ่าฮะ
ใหญ่มาก
สูงด้วย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ระวังตกตึก
กลัว
ดูดิ
มันสูงสุดๆเลย
มาดูห้องน้ำดีกว่าค่ะ อ่างอาบน้ำใหญ่มากเลย
แม่ดูสิมันมีอันนี้ด้วย
อ๋อ
อ่างก่อนหน้านี้แม่ต้องนั่งงอเข่าอ่ะ
อ๋อ นี่ได้นั่งยืดขาแล้ว
เอ้ยยืดเข่า bath bomb ปะเอา bath crystal เดี๋ยวต้องใช้ตอนอาบน้ำ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ดีจังเลยโอ้ยจักรจีตรงเนี้ยแม่มันเป็นแบบ
เขากันลื่นไง
อ๋อ
ตรงนี้ก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีโซนให้ยืนอาบน้ำ
นี่ไงคะห้องน้ำ
อ่านึกว่าไม่มี
ห้องน้ำก็จี
ว้าวว้าว
เป็นห้องพักที่ดีที่สุดที่เราเคยพักในญี่ปุ่นแล้วมั้งมาญี่ปุ่นตั้งหลายรอบเนี่ย
หรูหราที่สุดนะคะ
โหถ้าเกิดนอนบนนี้ก็จะได้ดูวิวไอ้โห
อืม โอ
ตัวไม่ยาวเกินนอ้นได้เนาะดีไหม
ดีไหม
ดี
เออ นอนนั่นไปเลยปะ
ตอนคืนเราจะนอนเราก็ปิด partition ไม่ให้เด็กเข้ามา พ่อแม่ก็นอนตรงนี้ เด็กก็นอนอยู่ตรงนู้น
ก็ใครที่จะมาพักโอซาก้านะ ก็มาที่นี่เลย
สะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่าลงดัมบะ station น่ะ แล้วก็เดินทางลอยนะคะ ไม่ต้องลงข้างล่าง ไม่ต้องลงพื้นเลย เดินทางลอยมานิดเดียว ก็ทางเชื่อมเข้าโรงแรม แล้วจากโรงแรมอ่ะ เดินออกมา เราก็คือมีห้าง ซึ่งมีทุกอย่างพร้อม จะช้อปปิ้ง จะกิน จะทำอะไรได้หมด สะดวกไปหมดเลยอ่ะ นี่ยังไม่นับอาหารนะ เดี๋ยวเราจะต้องได้กินอาหารที่นี่ด้วย คือที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีบริการพวก afternoon tea อาหารเช้า มีอะไรแบบเนี้ยสไตล์ที่น่าจะดูเป็นไทยๆนะคะ เข้าโรงแรมสวยขนาดนี้นะคะ เราก็จะพักผ่อนกันซะหน่อยนะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมสนุกๆของพวกเรากันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ